ทุกคนวันนี้เราจะพานะคะ มาที่เทสโก้เราจะมาซื้อ สตรอเบอรี่นู่นเทสโก้อยู่ตรงนู้น เพื่อไปทำนะคะถังหูลู่กินกันเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เทสโก้ เดี๋ยวเราข้ามฝั่งทีเดียวนะคะ มันอันตรายมากเพราะว่ารถเยอะ เราถึงแล้วเทสโก้เข้าไปซื้อกันจ้า แดนแดน คนตอนนี้เราเจอแล้วสตรอเบอรี่แดนแดน นี่ทุกคนลูกใหญ่แบบฉ่ำๆมาก ใหญ่มากทุกคน เอาแบบไหนละเยอะแยะเลย ก็จัดไปเลยสิคะ นี่หนึ่งกล่อง โอ้โห แบบใหญ่แบบฉ่ำๆทั้งนั้นเลยอะ ดูสิไปะลุย คนไปค่ะข้ามทางกลับบ้านของเรานู่น ไปค่ะ let's go แล้วก็มีส้มด้วยนะคะ เราจะใส่สองอันนี้เลย ไม้แหลมเราไม่มีอ่ะ เราเลยใช้เป็นไม้จิ้มฟันอันนี้แทนนะคะ น่ารักน่ารัก เราจะมาแกะสตรอเบอรี่ไปล้างกันนะคะทุกคน นี่ ลูกหนึ่งคือฉ่ำมาก ลูกใหญ่มากทุกคน นี่ ที่เทสโก้กินไปเลยจ้า แล้วก็ผสมส้มลงไปด้วยนิดหน่อยไปเลย หลังจากที่เราเอามาล้างทำความสะอาดหมดแล้วนะคะ เราก็มาแกะ อันนี้ออกนะคะ แล้วก็มาเสียบไม้แล้วก็ปลอกส้มให้มันดูน่าทานสำหรับพอกินนะคะ เริ่มเลย หลังจากนั้นเราจะตั้งเตาแก๊ส เริ่มเลยค่ะทุกคน นะคะเราก็เอาน้ำที่เราต้มเทลงไปหน่อย นิดหน่อยพอประมาณ แล้วเราก็ใส่น้ำตาลนะคะ ลงไปเลย ให้หมดไปเลยจบ จบแล้วจบกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มคนกัน คนสรุปว่าแนนใส่น้ำตาลเพิ่มไปอีกเยอะมาก เยอะจนกะปริมาณไม่ได้นะคะ เพราะต้องการให้มันออกมาเป็นแบบนี้เลย มันจะดูปุดๆๆๆแบบเป็นเหมือนน้ำเชื่อมอย่างนี้นะคะ เราเคี่ยวไปเรื่อยๆด้วยไฟอ่อนๆ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยลงไปแช่ค่ะ แป๊บเดียวเราขึ้นมาแช่น้ำเย็นเลยนะคะน็อกน้ำเย็น คนให้มันเกิดฟองแบบนี้เลย 20-30 นาทีคนไปเรื่อยๆจนมันเหนียวอ่ะ ดูกันค่ะ นี่นะ เมื่อกี้ลองแช่ดูนะ เดี๋ยวเรามาทำใหม่ นี่ทุกคนชุ่มฉ่ำทุกคนไปกินกันค่ะ